สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วในเกม I am Fish นะครับ ตอนนี้อยู่เลเวลที่ สาม ของเจ้าปลาตัวส้มนะครับ ผมกดเข้าเกมมาแล้วครับ แต่ว่าเนื่องจากความเร็ว ซี พี ยู ที่เครื่องนะครับ อายุประมาณ หก ขวบครับ หรืออาจจะ เจ็ด ขวบได้แล้วนะครับ ก็ ไอ สาม รุ่น หก อ่า มาครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยังไม่เสร็จครับ อ้าว แต่ปลาหยุดว่ายแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเกมกันแล้ว ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับ ที่เลเวลสองของเราก็เราหนีจอร์จเดอะฟิชเชอร์นะครับ ตัวละครคนในเกมนะครับ เจ้าปลาเราได้ตกมาอยู่ในบ่อสวนสาธารณะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างประมวลผลครับ ตืดไปแล้วครับนะเรามาอยู่ในบ่อน้ำสาธารณะครับ เดี๋ยวต้อง survey กัน เฮ้ย มีคนมาลำไทเก๊กอยู่แถวนี้ด้วย โอเค อ้าว แล้วทำไงดี สำรวจกันครับว่าต้องหาทางไปออกสู่ทะเลเพื่อไปหาผองเพื่อนยังไง วายวายวายนะครับ เรามาถูกทางแล้ว เอ้ย ทำไมไม่หลบแดดล่ะลูก ร้อนนะ เดี๋ยวผิวเสีย อืมอืมอืมเข้าไปเข้าไป มาแล้วครับ โอ้เมื่อกี้เรายังได้ยินเสียงคนอยู่นะครับ อ่า นี่แหละ นี่แหละ น้ำพุครับ น้ำพุ โอ้โห นี่แหละสวนสาธารณะของจริงครับ มีขยะด้วย เฮ้ย มันมีวังที่ดูดน้ำอยู่ เข้าไปเลย เข้าไปเลยตรงแวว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  ให้เข้าไปนะ ไม่ได้ให้กระโดดขึ้นไป เข้าไปครับ get in เอาเลย สาม สอง หนึ่ง ยังประมวลมุมการเข้าอยู่นะครับ เออ เอ้ย โอ้โห ไอ้ชูม โอ้โห โอ้โห น้ำพุนี่แรงดีนะครับ มาติดหลังคาบ้านใครไม่รู้ แต่รู้ว่า โอ้ ล้างน้ำฝนเต็มครับ อันนั้นเราว่ายได้ครับ อาศัยจังหวะนี้แหละ ทางตัน ไปโลด ลุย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 ว่ายด้วยความว่องไวแวบเลี้ยวซ้าย ซื้อโกโก้โก้อันแน่ดูกระโดดสักเครื่องค้างเลยครับ ไอ้ ไอ้จ้าท่อตันตรงนี้ เอามาแล้วครับ เอาโอ้โห มันช่างแม่นยำเสียนี่กระไร อ้าวหวัดดีเพื่อนพ้อง โอ้โห ไม่ต้องตกใจ ตกใจสตาร์โตเลย เรากำลังจะไปหาอิสรภาพ เดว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 โอ้เก็บหอยจุด save ไปแล้วครับ นี่ ดูเพื่อนมันไม่ช่วยว่ายเลยเขายัง ตกใจอยู่ โอ้โตโตด้วยนะช่วยอย่ากินแรงเพื่อนสิลูกไป อืมอืมว่ายไปทางเดียวกันหน่อย เราหลงมาอยู่ในบ้านใครไม่รู้แต่ดีที่ เราตกลงมาในขวดโหลกลมนะครับ ยังต้องอาศัย ทิศทางอยู่ในห้องครัวนะครับ ไปทางไหนได้บ้างเนี่ย ไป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  หาทางหาทางโอ้ยบ้านใครเนี่ยเปิดวิทยุดังจัง รีบออกไปดีกว่า แน่แน่นี่แหละนี่แหละมีรอยเท้าแมวแสดงว่าออกได้ไปโลด อ้าย ก็ยังชั่ว ตอนนี้อ่ะมีขนมปังเก็บ ตึงตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าเก็บไว้ทำไมนะครับนะ อาจจะมีผลกับ อะไรท้ายเกมหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าเก็บได้เก็บไปก่อนเท่าที่เก็บได้ครับด่านหนึ่งจะมีประมาณ ห้าหกชิ้นเนี่ยแหละครับเพราะว่าเออไม่เคยเก็บครบเลยครับ เก็บประมาณด่านละชิ้นแค่นี้ก็ชีวิต ลำบากแล้วครับดู ด่านหนึ่งสัตว์เป็นครึ่งชั่วโมงก็มีอ่ะมา เมื่อกี้ทางตันโอ้ย มันไปได้ที่ไหน กลับมากลับมากลับมา ทางใหญ่ๆไปเลยนั่นแหละ เอาละครับไปแล้วอ่ะดูมันอ๋อโชคดีที่ไม่ติด ไม่มีเมื่อกี้ไม่มี hitbox นะครับโอเคไปโลดเก็บหอย โอ้ใจเย็นๆตัวแอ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 วโอ้ย พาเพื่อนมาลำบากเราต้องกระโดดหาน้ำตรงนี้มันจะมีน้ำได้ไงเราโอ้โอ้มามามาเดี๋ยวฉันพาไป แล้วก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บจุ๋ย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  โอ้ยมันต้องไปทางนี้แน่เลยเอ้ยไม่ใช่นี่โอ้โลกนี้ช่างมืดมน เอาละครับมาละตั้งหลักใหม่สู้ไหม สู้ไปเลยเป้าหมายของเราคือ ผ่านตัวแอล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  โอ้ย หมดแรง ช่วยกันสิเพื่อนนี่ฉันกระโดดอยู่โอเคกระโดดกระโดดหนึ่งสอง สาม กระโดดไม่เป็นจังหวะเลย เอ้ยเมื่อกี้ เอาไงครับ ไปดีกว่าโอ้ยโลกนี้ช่างมืดมน เอ๊ต้อง respawn ใหม่สิเออไป ดูแล้วหน้าที่ของเจ้าปลาสองตัวนี้คือต้องเดินผ่าน นั่งร้านค่อยๆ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 คือ นะเอามาช่วยกันไป ไปกระโดดกระโดดหนึ่งหนึ่งสองสาม สี่ เอามา จัดมาใหม่ respawn สู้ต่อ ไปไปรอบนี้จะไปได้ไหมตั้งหลักดีๆดู layout ไปละค่อยไปอย่างมั่นคง โอ้โหเล่นเป็น เออ เราต้องไปต่อโอ้ยนี่แค่เพิ่งครึ่งทางเท่านั้น เอาสิเอาสิไปโลดไปโลด ไปแล้วโอ้โหเอาไงเอาไงไปไปอย่าตกอย่าตกเออนั่นแหละโอ้ยมีหอยจุด save แล้วเรารอดแล้วไปแล้วไปไปเก็บเก็บไม่ได้อ๋อมันไม่ได้เก็บนะมันแค่เดินผ่านเออถ้ามันได้อย่างนี้ดิ เอาละตั้งหลักใหม่อีกนิดเดียวเราก็จะถึงฝั่งตรงข้ามแล้วโอ้ย ใครเนี่ยทำถนนก็ ทำให้ไม่เรียบร้อยเนี่ยดูดิ มาสองตัวเดินทางลำบากนะอืม เอาละค่อยๆไปอย่างมั่นคงโอ้โหข้างหน้านี้ยิ่งลำบากชีวิตป่า ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลูกเอ้ยไป ช่วยกันด้วยสิไม่ใช่ว่ายผิดทิศนี่หนูโอ้ นี่มันคือ Fall Guys เวอร์ชันป่าน้อยไปแล้วครับ มันอึ๊บเฮ้ยโหนี่แหละเรามาถูกทางแล้วเอามาถูกต้องไหน เฮ้ยหนึ่งอึ๊บก็จำสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอ้อึดมากเลยครับ ไม่มีน้ำครับอ่ะไม่เป็นไรเกมตัดมาละ ไปละด้วยความมั่นคงและมั่นใจ นายว่ายตามฉันมานะเดี๋ยวฉันพาไปเองได้เลยเพื่อน นี่ เดี๋ยวนะเราต้องค่อยๆไปตามทาง จะไป อึบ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  อืมอึบอึบอึบ ช้าๆแต่มั่นคง เกิดแล้วเพื่อนเกิดแล้วเออต้องช่วยกันดิ คือข้างหน้านี่มันยังไงเนี่ยต้องเลี้ยวซ้าย ต้องเลี้ยวซ้ายนะเออ ได้ได้โอ้โหไอ้จ้ะโอ้ยเกือบไปแล้วโอ้ยเจอ รอดเรารอดเย้ ข้ามถนนข้ามถนน โอ้โหรถมาแล้วโอ้โห เรารอดครับเรารอด ตึงโอ้ยติด ติดฟุตบาท ดูจากงานนี้แล้วต้องผ่าน ต้องไปเข้าตอกนี้แหละไปเลย ไอ้ยะโอ้โหทำไมคุณไม่หลบแล้ว น้องๆครับการเดินทางเราต้องเดินบนฟุตบาทนะครับนี่ผลของการกิ้ง บนถนนครับเจอรถเหยียบปลาแตกอ้าวแล้วเพื่อนเราหายไปไหนอะ ไม่เป็นไรเราไปต่อไปได้ที่ไหนแล้ว นะ respawn ใหม่สู้ต่อไป แน่นอนครับ ปลาในขวดโหลโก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  ไปโลดไปโลดไปโลด อยู่ตรงนั้นแหละเลี้ยวให้ดีนะจึง โอ้โห นี่ครับด้วยความเร็วกิ้งขึ้นไปเลยอ่านี่มีบาร์กันมอไซค์อันนั้นปลอดภัยครับคนเดินล้วนๆไปโลด ลุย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 ว่ายตามฉันมาเลยเพื่อนโอ้ยมันเร็วเกินกิ้งดุกๆเลย ดึงดึง โอเคเราต้องลงตรงนี้แน่ๆเอาละลงเลยไหม ลงเลยลงเลย ไปโลด ดึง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 ไม่แตกชัวร์นะ ไปลงน้ำเลยเพื่อนไปก็รู้ โอ้โหมัน ใครจะว่ายทันเนี่ย กิ้งจากขนาดนี้ จะโดนรถใส่ไหมอยู่ที่จังหวะนี้แหละครับท่านผู้ชมโอ้โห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 มีคนเห็นแล้วด้วย ปล่อยแอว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 โหตกมาบ่อน้ำสาธารณะอีกแล้วครับท่านโอ้ย เจออิสรภาพแล้ว ดีใจมากจน ไม่มีบทพูดใช่ไหมเนี่ยไปแล้วต่อไปเราต้องหาทางออก จากบ่อนี้เป้าหมายเราคือไปทะเลนี่นะ อืมอืมอืมอ๋อ เข้าใจแล้ว อันนี้คือเราต้องลงบ่อแล้วก็ไปอั้นน้ำพุยาฮู เอาละไปโลดจึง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 ตูม ออกที่เดิม โอ้ย มันต้องไปรูไหนสักรูหนึ่ง อืมอ๋อสังเกตดีๆครับมันเป็น ลายท่อน้ำ connect นะว่ามัน connect ไปทางไหนได้บ้างเราต้องมุดให้ถูกรู เออ เอาไหมรูนี้ ชวบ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 ตุ่ม โอ้โห เอาละต้องแกะลายแทงกันหน่อยละต้องใจมุดมั่วๆไม่น่าจะถูก ตืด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 ไล่ไปไล่ไปตืดตืดตืดไล่แล้วไล่ย้อนกลับ ทางเก่าดีกว่า นี่ครับ reverse engineering แม่ โอ้โหมันทางมันง่ายๆนี่นะ แทบจะหมดครบทุกรูแล้วไปโลดจุ๊บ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 ตู ตุ้ม เย้สำเร็จแล้ว เอ้ย โอ้ตกมาบนนั่งลานครับ เอ้ย ไม่ใช่ม้านั่ง ไม่ใช่นั่งลาน เอ้ย เจอขวดโหลแล้วเดิบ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 ปุ๋ง เฮ้ย มันอยู่ใน เอ่อขวดโหลครับ โอ้ย งานยากละ งานยากละ ชีวิตเริ่มอยู่ยากแล้วครับ เปลี่ยนทิศทางเริ่มลำบากกว่าขวดโหลกลมเยอะเลยนะ เดี๋ยวปลาน้อยผมขอประมวลผลก่อนนะครับ ในการบังคับทิศทาง ไปเลย let's go ไปได้ที่ไหนเล่า มันต้องไปด้านข้าง พร้อม ลุยตุย ได้ที่ไหนเราก็บอกแล้วว่าต้องไปด้านข้าง เอาล่ะ ความยากคือ เบ้ ว่ายเบ้ซ้ายไปทางเลี้ยวขวา เบ้ไปทางขวาเลี้ยวซ้าย เอาละเออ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 เอาชนขอบ จะเล่นง่าย ไม่ได้นะ เออ มันต้องเล่นยากบ้าง อืม ไป จุกปี้ลุยตุช มอแวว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  ติดขอบ กระถางต้นไม้นะครับ เอาละค่อยๆเดิบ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  ยังตั้งหลัก ซ้ายขวาอยู่ ค่อนข้างยากนะ อืม เอาไง เอาไงท่าน เดี๋ยวขอประมวลผลก่อนครับ ตอนนี้ผมขอ balance เอาทุย ถ้ามันเพิ่มแบบชนบ่อยๆแล้วโคโลแตกนี่สงสัย น่าจะแตกไปหลายใบแล้วครับ เฮ้ย นี่มันคืออะไรอะต้นไม้ ต้นตะไคร่น้ำเหรอ มันคือปะการังบนดิน อืม สวยงาม บอกให้นู่นไปทางโน้นโน่นตรงประตูส้มๆนั่น น่าจะไปต่อได้ ยายายา ตอนนี้เจ้าปลาน้อยไม่เคยเจอครับ ไม่เคยเจอขวดโหลทรงกระบอกครับ ยังจูนอยู่ จูนนานเลย เอ้ย ได้แล้วได้แล้ว ไปโลด เอ้านี่มันเศษไอ้ โหพนี่แน่ เอ้าไม่เกิดอะไรครับ คนแถวนี้ความรู้สึก โหดร้ายมากครับ เจอขวดโหลกิ้งมาชนยังไม่รู้สึกอะไร เอาละไปได้แล้ว ไปได้แล้ว ไปไหนเรา ไปได้ ไปได้ เลี้ยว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 โอ้ยชกจุ้ย โอ้โห เอาละ เอาละ สู้ต่อไป ไอ้ชุกุตุยไปเลย จัก จับจับจับ เอาละค่อยๆไปค่อยๆไป เดิบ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 นั่นไงเห็นไหมมาถูกทางแล้วจุดนี้แหละ ข้างหน้าเป็นทะเลเอ้ยเป็นแม่น้ำแล้วไปต่อได้เย้อย่างน้อยแล้วก็ผ่านจุด save หนึ่งได้แล้วครับโอ้โหถึงก็เปลี่ยนเพลงครับดีใจ ไปเลย เอาละค่อยๆไปช้าๆอย่างมั่นคง โต อ้าวติดขอบ ติดขอบไปตั้งหลักใหม่ อึบอึบอึบขอดู ทิศทางก่อนนะครับท่านพี่ เอาละ โอ้ยยังมึนกับการบังคับทิศทางอยู่โอ้โห ไปแล้วไปแล้วแล้วไปต่อไปต่อ อืมมาทางก่อสร้างเอ้ยโอ้โจ แวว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 โอ้โหกิ้งไกลเลยนะกิ้งไกล กิ้งไกลเลยครับไปแล้วตึ๊บตึ๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายเราจะไปลงบ่อนะลงแม่น้ำดีกว่าซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายโอ้ยมีรถด้วยโบกไปหน่อย ตวแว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 ว โอ้เอาละครับหลังจากที่ ทนกันมานานในที่สุดเราก็ตัดขอตัดมาที่มาถึงนั่งร้านแล้วครับเราก็ เอาละเจอจุด save อยู่ใกล้ๆค่อยๆไปค่อยๆไป ไปแล้วค่อยๆปรับองศานะครับ ว่ายเบียดขวาเลี้ยวซ้ายว่ายเบียดซ้ายเลี้ยวขวาไปโลดโอ้ยเฮ้ยตกใจ โอเคเราไปถึงจุด save แล้วตึง เอาละไปต่อไปต่อ ค่อยๆกิ้งค่อยๆกิ้ง โอเคไปต่อได้ นะจีอุ้ยโอ้ยเกือบแล้วดีที่ว่ายช้าถ้าว่ายเร็วโดนโดนไปแล้ว เอาละครับค่อยๆไปค่อยๆไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บมันให้ลงไปทางนี้ป่ะเนี่ย อะเจ้า ที่ไหนแล้ว ว้า กลิ้งตุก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 หุ้ย โอ้โห เราสามารถกดปุ่ม respawn ได้เลยนะครับนี่ทนทนกลิ้งมาตั้งสองด้านแล้วเพิ่งรู้ว่าด้านนี้กด R แล้ว respawn ได้นะครับ เออก็ว่าแล้วว่ามันมีมันจะกลิ้งโลกมืดมนอะไรกันนานนักหนาอ่ะไปต่อ เอ้ยโอ้โหนี่แค่หลอกนะเนี่ยมีไม้หล่นลงมาเพียบเลยแสดงว่า เราต้องไปตามทางที่มีใช่ไหม ค่อยๆไป เออ เออหยุดเลี้ยวแหม มาแล้วมาแล้วเลี้ยวเลี้ยวอึ๊บ เอ้ ค่อยๆไป อย่างมั่นคง มาแล้วไปไป ไป go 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 เอา โอ้ย เอาละสงสัยต้องไปทางนี้แน่ๆมาเลยมาเลยค่อยๆค่อยๆเลี้ยวปรับมุมกันนี่ เป็นทางที่ไปต่อชัวร์นะครับ เอ๊บลุย โอเค น่าจะรอด มันเป็นท่อแอร์เนาะ ดึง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  เลี้ยวโอ้ไม่ต้องบังคับอะไรนะมันเลี้ยวให้เอง เจอเจอ เปลือกหอยชุดเซฟ โอเค ไปต่อปรับองศานิดนึง ไปช้าๆแต่มั่นคง เอ๊บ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  โอเคปรับองศาแป๊บหนึ่ง
มาน้อยมานะครับ
โอเคไปต่อได้ เย่ ออกเดินทาง แวก เร็วไปหน่อยบ๊ายบายชาวโลกแหม นี่คือทีเด็ดของปุ่ม respawn นะแหมเรามาเกิดใหม่ได้ทันทีเลย มาแล้วเอาตั้งหลักใหม่ ไปเลย ไปโลด นี่ไปช้าๆแต่มั่นคง เหมือนเดิมเหมือนเดิม โอเคโอเค หลบหลบผงหลบขวดจัดไป เอา ไปช้าๆอย่างมั่นคงแป๊บหนึ่ง ครับ แล้วจากนั้นก็มา กลิ้งหลบกล่องเฮ้ยใช่ โอ้โหแค่นี้ยังติดเอามาไม่ไม่ โหแล้วทางเดินนี้มันอันตรายมากเลยนะครับ ปกติ เวลา เดินบนเกตติ้งเนี่ยมันจะมีขอบสูงนะแต่นี่คือ เราเอาออกครับเพื่อความมันของปลาในขวดโหล ไปแล้ว โอเค อืมเหมือนไปได้สองทางไปทางไหนดีซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา เอาละ ไปทางนี้ดีกว่า เอ้ยตึง อ่ามาโอ้โหแดดแดดแรงนะเนี่ย เดี๋ยว อืม หมุนอยู่หมุนอยู่ โอ้กำลังประมวลผล ไปแล้ว นั่นแหละนั่นแหละ โอเค โอ้ยข้างหน้ามีอะไรครับ ไปได้เหมือนกันนะมีขนมปังไปแล้วครับ โอ้กว่าจะไปแต่ละช็อตนี้ ลำบาก เหลือเกิน อึ๊บ ไปแล้วค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆไป อึบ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  อืม อืม ติดอีกนั่น เอาละเราต้องไปเก็บ เศษขนมปังให้ได้ ไปโหลด จากเลี้ยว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 โอ้ยเลี้ยวอีกเลี้ยวอีกเลี้ยวอีกแหมโอ้โหเหมือนคล่องเหมือนคล่อง เอาละขนมปัง แห่งความทรงจำ อยู่ข้างหน้าอ้าว ทำไมอ่ะ เลี้ยวเฉยเลย ไม่เก็บเหรอ อ๋อไม่อยากเก็บเออแล้วไปทำไมอ่ะ ไปไป เออทีอย่างเงี้ยมีขอบนะเห็นไหม แล้วสังเกตดูนะครับว่าปกติเวลาเรา เดินผ่าน ทางเดินเนี่ยมันจะขอบมันจะยกขึ้นนะครับเพื่อกัน กันของหล่นไปข้างล่างอันตรายนะ แต่เกมนี้ถูกออกแบบมาให้เพื่อความมันนะครับ ถ้าไม่ระวังก็ร่วงลงไปข้างล่างครับอย่างที่เห็นจัดไป โอ้โห โห มีนั่งร้านขวางอยู่ไม่เป็นไรไปต่อไปต่อ ตืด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  เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ต่อ ขวดโหลติดอีกแล้ว เฮ้ย เอยะ อึ๊บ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 ตั้งหลักตั้งหลักเอ้ย เหมือนเราจะมาใกล้แล้วเนี่ยใกล้จะลงทะเลได้แล้วนะเออ ดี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  สงสัยในความคิดนะผมว่าลงได้ลงปุ๊บ แล้วก็จบด่านเพราะว่าเราลงแหล่งน้ำได้นะเดี๋ยวลองดู แต่เกมมันยังให้ไปต่ออีกหน่อยหนึ่งไปกันไปกันอ่ะ ลุย let's go let's go let's go ไปช้าๆอย่างมั่นคง เอาละ เออ ทางออกจะกว้างนะยัง หลบไหลทางอีกนะท่าน เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะอาจารย์โอ้ยเกือบไปแล้วอ้าวกำ เดี๋ยวรอรอให้มันเรียบร้อยกันนะ นางร้านล่วงครับนี่คือ อ้าว โอ้โหเกือบถึงแล้ว โอ้โหอ๋อลงได้อ้าวเรารอดแล้วเย้ เป็นปลาที่อึดมากครับตกจากที่สูงไม่เป็นไรเอ๊ ใช้เวลาไปยี่สิบเจ็ดนาทีครับสุดยอดตายไปสิบสามครั้ง
อ่ะ ไม่เป็นไรครับไว้แล้วเดี๋ยวจบคลิปนี้กันแล้วพบกันใหม่ครับ
โอเค แล้วเดี๋ยว สวัสดีครับ